รู้หรือไม่อาการปวดตามข้อคือสัญญาณของโรคเกาต์ โรคเกาต์มีสาเหตุมาจากร่างกายมีกรดยูริกในเลือดสูง ซึ่งสะสมมาเป็นระยะเวลานาน แล้วไปตกผลึกตามข้อและไต เมื่อกรดยูริกสะสมในข้อมากขึ้น ก็จะทำให้เกิดข้ออักเสบบวม แดง หรือที่เขาเรียกกันว่าโรคเกาต์ แต่หากกรดยูริกสะสมในไตมากขึ้น ก็จะทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมตามมา เมื่อไตเริ่มเสื่อม การขับกรดยูริกออกจากร่างกาย ก็จะขับกรดยูริกได้น้อยลง ซึ่งอาการไตเสื่อมมีอยู่ด้วยกัน ห้า ระยะ และเมื่อเป็นถึงระยะที่ ห้า ก็ต้องฟอกไตไปตลอดชีวิต โดยมีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทต่อครั้ง จริงๆแล้วโรคเกาต์แก้ปัญหาได้ที่ต้นเหตุคือไต ต้องใช้สมุนไพรสกัดคุณภาพที่มีอยู่ในดีเกาเท่านั้นนะคะ ดีเกาสารสกัดจากธรรมชาติที่ถูกผลิตมาโดยผู้ป่วยโรคเกาต์โดยเฉพาะ ประกอบด้วยสารสกัดจากธรรมชาติถึง เจ็ด ชนิดได้แก่ ถั่งเช่า โพลีเอสซิส เห็ดหลินจือ แดนดิไลออน เก๋ากี้ ขมิ้นชัน และกระชายดำ ทั้งนี้ดีเกาจะทำหน้าที่ลดปริมาณการสะสมของกรดยูริกในส่วนต่างๆของร่างกายลง ทำให้ลดอาการปวดตามข้ออักเสบบวม แดง รวมทั้งสลายนิ่วในไต แล้วขับออกทางปัสสาวะ ปรับสมดุลกรดยูริกในร่างกาย ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและน้ำตาล และไขมันในเลือด ช่วยปรับความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ
การปวดตามข้อครับ ปวดมากฮะ คนเป็นเกาต์เนี่ย ปวดข้อถึงขนาดสองวันสามวันกว่าจะหายนะฮะ ต้องซื้อยาฝรั่งมาทานนะฮะ การ ทรมานของเกาต์เนี่ย ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลุกจากเตียงไม่ได้เลยฮะ บางครั้งถึงจะต้องยอมโทรจ้างแม่บ้านหรือคนใกล้เคียงวานไปซื้อข้าวและซื้อยาให้ทานนะฮะ ดีเกาต์ฮะ มันช่วยให้ผมหายฮะ ทุกวันนี้ผมหายปกติ ผมทานมาได้หกเดือนแล้วฮะ แล้วก็หยุดทานมาได้สามเดือนหลังนี้ อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับ
ผมชื่อชมอายุ เจ็ดสิบสาม ปีโชคไม่ดีเป็นโรคเกาต์อาหารการกินที่เรากินประจำวันนี้ถ้าเราไม่ระมัดระวังยูริกเยอะแล้วก็ทำเป็นโรคเกาต์ได้โทษนะเวลาท่านจะเข้าห้องน้ำมันปวดหัวเข่าเนี่ยมันจะงอเข่าก็ไม่ได้นะครับทรมานจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงดีเวลาจะกินอะไรอาหารการกินก็ที่เราชอบอ่ะไก่ย่างก็ดีอะไรก็ดีมันกินมันกินไม่ได้หมดเลยเครื่องดื่มมึนเมาอย่างเบียร์เงี้ยกินเข้าไปรับรองได้เลยมันจะปวดขึ้นมาทันทีกินยาหมอมา มาตั้งหลายครั้งแล้วมันก็ยังไม่หายเวลาหยุดยาหมอทีไรมันก็ยังเป็นอยู่มีคนแนะนำอดีเกาเนี่ยครับพี่ชมก็มาศึกษาดูแล้วก็ ทดลองกินไป ประมาณเดือนกว่านะครับ อาการก็ดีขึ้น อาหารการกินเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เป็นอยู่ไม่สามารถจะทานได้ เช่นพวกเบียร์พวกอะไรพวกนี้มาทานตัวนี้ขึ้นมาพี่ชมก็สามารถจะทานได้ มันไม่ปวดเหมือนอย่างเมื่อก่อนแล้ว มันก็ดีขึ้น ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครเป็นโรคเกาต์แนะนำให้ทานดีเกาต์สามารถรักษาเกาต์ของท่านได้ ถ้าท่านจะมีความสุขด้วยการไม่เป็นเกาต์นะครับ ผมทานดีเกาต์ไปมาอาการดีขึ้น ทานอาหารทะเลได้มาอย่างเนี้ย ผมขอขอบคุณมากเลยนะครับ ได้ทานอาหารทะเลอย่างมีความสุข สุดยอดมากเลยนะครับ ขอบคุณดีเกามากกระถินเนี่ยทำใครที่เป็นโรคเกาต์นะทานกระถินเข้าไปคืนเดียวรับรองได้ปวดนอนไม่หลับแน่นอน แต่วันนี้ผมโชคดี เพราะดีเกาช่วยให้ผมได้ทานกระถินได้อย่างมีความสุข และอร่อยด้วยรวมทั้งตัวนี้ด้วย ใช้ดีเกาดูแลทำให้อาการดีขึ้น และคุณก็สามารถที่จะมาทานอาหารทะเลอย่างมีความสุข อย่าให้โรคเกาต์มาทำลายชีวิตความสุขให้ดีเกาดูแลนะครับ
ผมเป็นโรคเกาต์มานานแล้วครับ ใช้ยามาหลายข้อแขนข้อเข่านี่เป็นมากเดินก็เจ็บพอมาเจอยาตัวนี้ดีมากไม่ต้องห่วงเลยแล้วมันไม่เป็น ยูริกในเลือดมันน้อยลง ปิดทิ้งเลยงงไปแน่นอนครับเกาต์แรงมาก ผมเป็นมามามากเดินแทบไม่ได้เลย ตอนนี้เดินได้ปกติ เกาต์ดีที่สุดครับ
ป้าจิน อายุ หกสิบสี่ ปีค่ะ ก็เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ชอบทานอาหาร คือไม่ไม่สนใจอะไรค่ะ ชอบสิ่งไหนก็กินสิ่งนั้น ผักก็ชอบเป็นสตอผัดกุ้ง น้ำพริกกะปิสะเดาเงี้ยโหก็กินกินไป ติดต่อกันหลายวันพอพอ ตอนนอนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกปวดขา ปวดมากปวดเจ็บต่ำอ่าข้อเท้าข้อเข่า ร้อนๆแล้วมีอะไรตำบวมแดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้นี่เราเป็นอะไรโอ้โหใช้ชีวิตยากมากก็ตัดสินใจแล้วต้องไปหาหมอจะเป็นเกาต์นะทรมานมากจะไปไหนก็ไม่ได้ทำยังไงดีก็ไม่รู้จะทำไง ก็ หยิบโทรศัพท์มาดูเนี่ยก็เจอในที่ เฟซบุ๊ก ก็บอกว่าอ่าผลิตภัณฑ์ดีเกาเนี่ยค่ะ ก็สั่งเลยค่ะ ก็กินไปประมาณ สิบห้า วันก็รู้สึกดี ก็ตัดสินใจสั่งมาอีกสองกล่องค่ะ กินครบสามเดือนดีมากเลย แล้วก็ดอดไปกินอาหารที่ตัวเองชอบ กินอะไรก็กินใช้ชีวิตง่าย ที่เขาเรียกกันว่าเกาเนี่ยค่ะ ก็ลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูดีนะคะเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วป้าไม่ชอบกินยา ป้าก็กินตัวนี้ แล้วบอกขอแนะนำว่าดีจริงๆนะคะ ดีเกานี่ดีจริงๆค่ะ
ไปโรงพยาบาลรามแล้วพอดีเราไปตรวจแล้วไปเจอเกาเจอไขมันเจอความดัน แม่เป็นพี่สาวเป็นพี่ชายคนหนึ่งก็เป็นเป็นกรรมพันธุ์นะไอ้เกาอ่ะเจ็บหัวเข่ามั่งเจ็บตามข้อเกาต้องกินยาทุกวันนะต้องกินตลอดชีวิตแล้วกินทุกวันทุกวันนะยาแก้ปวดเกาน่ะกินแล้วมันจะทำลายไตโรคนี้น่ะเป็นแล้วหมดตัวมันจะปวดตรงเนี้ยแล้วเนี่ยจะปวดตรงเนี้ยเนี่ยมันจะปวดตามข้อเนี่ยแต่มันยังไม่เยอะไงเนี่ยแต่กินแล้วมันยุบ เออกินแล้วมันยุบนะหายปวดหายเจ็บใช่ไหมใช่มันตรงกับโรคใช่มันตรงกับโรคเรา